ร้านสักผมใช่ไหม
ขอบคุณคุณซีเคมากที่พาทีมงานมาช่วยป้าไม่งั้นป้าจะไม่ได้เปิดร้านง่าย
ยินดี จะเปิดร้านเมื่อไหร่ครับตอนนี้
คิดว่าตรงนี้เสร็จพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ร้านชื่ออะไรผมร้านชื่ออะไร
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้
ร้านชื่ออะไรก่อนร้านชื่ออะไรก่อน
โมรินดาบิวตี้ไงป้ายอยู่โน่นป้าย
ไหนป้ายโอเคโม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ป้ายอยู่โน่นเดี๋ยว
รินดาบิวตี้ อ้าวไม่ใช่ผมอ่านไทยไม่ออก
แล่สปาร้าน
มามามา
แล่ปาร้าน
ร้านร้านชื่อโมรินดาบิวตี้
บิวตี้โมรินดาบิวตี้ขอบคุณมาก จะเปิดทำการในพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ความช่วยเหลือของคุณซีเค
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ถ้าไม่มาเราจะไม่ได้เปิดเนื่องจากมันหนักมาก
ครับผม
เราขอบคุณมากที่มาช่วยป้า
ยินดี ชาวหาดใหญ่ทุกคนครับระหว่างที่คุณเครียดอย่าลืมมาสักผมด้วยนวดหัวด้วยไหมนวดหัว
ใช่ ป้าทำให้ป้าทำให้ฟรีมาเลย
ฟรีเลยเหรอ
ครับผมไม่เก็บบาทเดียวก็ไม่เก็บ
โอ้
เอายินดีทำให้ด้วยความเต็มใจเพราะว่าพวกคุณช่วยป้ามาก
นี่นี่ถ้าอย่างนั้นคุณคุณป้าเปิดร้านนี่เหนื่อยกว่าเดิมอีกนะ
ไม่หรอกเตรียมให้ป้าเสร็จเรียบร้อย
อ่า
ตู้เย็นจะตู้เย็นจะอยู่โซนข้างหลังน้องก็เอาเก้าอี้มาประกอบตรงนี้เสร็จจบแล้วป้าก็เปิดทำการได้เลยในความช่วยเหลือของพวกคุณถ้าไม่มีพวกคุณนะป้าคิดหนักมากว่า เมื่อไหร่จะได้เปิด
นี่
เป็นความ
สายแล้ว
ป้าขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพวกคุณที่มาช่วยป้า
ยินดีมากขอบคุณน้องๆน้องๆน้องๆฟรีแลนซ์ทุกคน
ขอบคุณน้องๆ น้องๆพอพวกน้องมาช่วยป้าเนี่ย มันเป็นการแบบช่วยเหลือแบบว่าโหหัวใจของป้าฟูขึ้นมาว่าเดี๋ยวป้าจะเปิดทำการในพรุ่งนี้ทุกคนเหนื่อยมาเยอะแล้วมาสับผมที่ป้า นะแล้วลูกนะ
โมรินดาบิวตี้ อย่าลืม
พี่น้องได้รับการเดือดร้อนทุกคนมอรินดายินดีที่ทำฟรีสิบห้าวัน
โอ้ยสุดยอด
สิบห้าวันคุณทีเคให้เราฟรีๆเราก็จะให้ต่อฟรีๆต่อ
น่ารัก น่ารักมากน่ารักมากเนี่ยคุณ